กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ชาว yakorn 79 Channel เนาะจ้า มื้อนี้ yakorn มาย่างออกกำลังกายค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยเห็นดอกผักตำแยนะคะ เนี่ย ดอกผักตำแยนี่แซ่บเด้ค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่ขี้คร้านเก็บเอาเนาะค่ะ มันสิเป็นมันๆ นะคะ มันเป็นมันๆ เฉพาะดอกของเขานี่นะพี่น้องนะ นะคะ เนี่ย ช่วงนี้เขาออกดอกพี่น้อง เนี่ย จะไปซูนใบเขาเด้อค่ะ มันคัน เนี่ย เฉพาะดอกของเขานี่นะคะ นี่นะคะ ก่อนไทยเพื่อชัด จับกล้องมือเดียวค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกตำแยนะคะ ดอกผักตำแยนะคะ เอาไปทำสลัดนะคะ พี่น้อง อร่อยเด้อค่ะ ถ้าบ่คร้านเก็บนะคะ โอ้ย ถ้าบ่คร้านเก็บนะคะ ซูนมือหน่อยๆ ก็บ่ได้เด้อค่ะ คันเด้เพิ่นผู้นี้ โอ้ย คัน คัน อุ๊บ นั่นนะคะ เอา yakorn สิยำกินให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ฟังเสียงโลด ถ้าบ่คร้านเก็บพี่น้อง มันเป็นมันๆ จ้า แซ่บอยู่จ้า คันบ่คร้านเก็บพี่น้องเอาไปเฮ็ดสลัดแซ่บเด้อค่ะเด้อ yakorn บ่หยังมาใส่ มาย่างออกกำลังกายเนาะค่ะ ก็เลยเห็นงามๆ ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งนำกันน่าสนุก ไปจ้ะ แต่ก่อนสิพาไปเบิ่งอีกต้นอันหนึ่งก็กินได้คือกันค่ะ ดอกก็แซ่บคือกันนะคะ แล้วไปฮอดต้นที่ถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะ นี่ค่ะ ดอกอันนี้พี่น้อง เดี๋ยว yakorn จะพาเพื่อนๆ ไปชิมดูนะคะ ข้างทางนี่จ้ะ เดินระวังนะคะ เดี๋ยวตกน้ำข้างทางนะเนี่ย นี่ค่ะ ตัวผึ้งมาตอมนะคะ ตัวผึ้งมาตอม เขาเริ่มจะร่วงแล้วน่ะพี่น้อง เอาไปทำสลัดนะคะเพื่อนๆ ค่ะนี่ เดี๋ยว yakorn จะเอามันมาชิมดูนะ โอ้ย เสียงรถผ่านมาพอดีพี่น้อง เดี๋ยว yakorn จะหาดอกที่น่าชิม ชิมลองดูสิ yakorn เห็นต่างชาติเขามาเก็บพี่น้อง พวกปากีสถาน พวกรัสเซียไหมจ้ะ เขาเก็บมาดอกของมันเนี่ย เดี๋ยว yakorn จะชิมดูนะเพื่อนๆนะ มันมีตัวอะไรไต่ๆด้วย ดูว่าจะมีรสชาติยังไง เขาเก็บไปทำสลัดกันพี่น้อง เดี๋ยว yakorn จะชิมดู ส้มๆ ฝาดๆ บ่เชิงส้มพี่น้อง ออกฝาดๆ มันๆน่ะ เออ เอา ถ้าบ่คร้านก็มาเก็บเอาเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ แล้วดูกล้องหลัง yakorn สิซิมให้กินให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ค่ะพี่น้อง เดี๋ยว yakorn สิกินให้พี่น้องเบิ่ง ดอกผักบุ้งเนาะค่ะ บางคนก็เอิ้นว่าดอกผักบุ้งพี่น้อง นี่ ดอกผักบุ้งข้างทางจ้า ขออนุญาตใส่แว่นตาด้วยค่ะ เพราะว่าแดดออก yakorn แสบอันเหลี่ยมตา เอา นี่ค่ะ แต่สิกินให้พี่น้องเบิ่งมันแซ่บส่ำใด มันฝาดพี่น้อง ออกฝาดๆนะคะ รสเปรี้ยวบ่มีคือต้นเขาเด้ค่ะ ต้นเขาสิเปรี้ยวเปรี้ยว เขาเอิ้นผักบุ้งเนาะ เอิ้นต้นผักบุ้ง เนี่ย กินได้ทั้งต้นทั้งใบนะคะ ทั้งต้นทั้งใบและดอกนะคะ ส่วนใบเนี่ยพี่น้องเก็บเอาใบแก่ๆของเขานะคะ เอาไปทำเป็นใบเหมือนกับใบองุ่นห่อข้าวพี่น้องได้นะคะ แต่ต้องเลือกเอาใบอ่อนๆนะจ๊ะ อันนี้ใบแข็งนะคะ แซ่บอยู่ตลอดพี่น้อง เนาะ yakorn เห็นพวกตุรกีเขามาเก็บจ้ะ เอา ไปค่ะ มันฝาด ดอกก็ฝาดฝาด ต้นผัดส้มส้ม เอาไปเบิ่งทางหน้ากัน ไปก่อนเสร็จพี่น้องเบิ่งด้านหน้านำเนาะค่ะ สวยๆ